FWD Music Live Fest สี่ สาดความสนุกทุกโมเมนต์ จัดเต็มคอนเสิร์ตใจกลางกรุงเทพณลานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขนทัพศิลปินดังมากมาย อาทิ Jeff Satur The Toys Tilly Bird Three Man Down โฟร์ อีฟ พร้อมเปิดเวที School Band จากทั่วประเทศแสดงความสามารถ โดยนางสาวปวริศา ชุมวิกรานต์ ประธานเจ้าหน้าที่สายงานการตลาด FWD ประกันชีวิต เผยคอนเซปต์งานยังคงเป็นฟรีคอนเสิร์ตใหญ่ใจกลางเมือง พร้อมขยายพื้นที่ให้เล่นสาดน้ำสงกรานต์อย่างเต็มที่ โดย FWD ยังเปิดเวทีให้น้องๆ School Band ได้แสดงความสามารถบนเวทีเดียวกับศิลปินชั้นนำ หวังให้ผู้ร่วมงานได้รับความสุขความสนุก และโมเมนต์ที่ดีร่วมกัน งานนี้เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สะท้อนวัฒนธรรม และความสนุกสนานของประเทศไทย
FWD Music Live Fest ครั้งนี้ครั้งที่ สี่ แล้ว คือจริงๆอ่ะมาร่วมงานตั้งแต่สมัยยังเป็น last one last one ครั้งแรกของผมเออแต่นั้นมาเป็นครั้งที่
อ่า
สอง แล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย กลับมาอีกรอบนึงก็ยังอลังการเหมือนเดิม และรู้สึกว่าคนก็ยังแน่นเหมือนเดิม
feel feel มันเป็นยังไงมันเปลี่ยนไปไหมกับจากวันแรกจากครั้งแรกจนถึงครั้งนี้
เมื่อกี้ได้ดูบรรยากาศข้างหน้าแล้วครับ ก็แอบรู้สึกว่าเฮ้ยในในครั้งเนี้ยคนมันเยอะขึ้นแล้วน้ำทุกอย่างเหมือนเขาผ่านมาสี่ครั้งแล้วเนาะ
อ่าฮะ
ครั้งนี้เขาเลยแบบว่าจัดเต็มมากขึ้น
อืม
มีแบบว่ามีปืนน้ำคือเปียกฉ่ำอะครับ
อ่า
เปียกคุ้มแน่นอน
วันนี้เตรียมตัวมายังไงครับความความเปียก
วันนี้ก็เตรียมโชว์มาแบบว่าเอาให้ทุกคนได้สะใจกันเลยครับ แล้วก็สนุกเหมือนเดิมแน่นอนครับ แล้วก็วันนี้ก็คิดว่าจะพยายามลงไปให้เจอกับทุกคนให้ได้ เพราะว่าเวทีเขาก็ทำมาแบบว่าทั้ง mini stage ทั้งมีตัวแคทวอล์กแล้วก็มี stage ใหญ่ด้วย
อืมเพราะจะถามว่ากลัวเปียกไหมก็คงไม่เพราะที่ผ่านมาเราทำไว้ดีมาก
อ่า
ไม่กลัวครับ
อ่า
ผมชอบเปียก
อ่า
ต่อต่อให้ไม่มีน้ำผมก็เปียก
อ่าอ่ะให้ครับช่วงประสบการณ์การที่ผ่านมาเป็นไงฮะฉ่ำทุกวัน
โอ้สนุกมากครับทำงานทุกวันเลยครับกลับแล้วทำงานเสร็จก็กลับบ้านนอนครับ
อ่า
เหรอ
แน่แน่ใจว่ากลับบ้านนอนไม่แน่ใจว่าได้นอนนะ
แล้วภาพที่มันเราจะฟ้องไหมภาพที่มันหลุดออกมาที่หน้าคล้ายเราอะ
เออ
อาจจะเป็นคนหน้าเหมือน
เหมือนมากเลยนะ
เหมือนนะ
ใช่ครับ
มันก๊อปปี้มาร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ปปฏิเสธไม่ถูกเลยเหมือนเกิน
อ่าอ่ะเป็นไงบ้างเอาเอาเอาที่ผ่านมาโชว์สงกรานต์ที่ผ่านมาหลายคนเขาบอกว่าเต็มที่มากเหงื่อกระเซ็นจากบนเวทีลงมาข้างล่างเลย
ใช่ก็ <laughs> ก็ก็สงกรานต์ครั้งเนี้ยมันก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมตื่นเต้นเนาะเพราะว่ามันเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ทั้งแฟนคลับก็จะได้มา relax ด้วย แล้วก็มีโอกาสที่ได้เจอผู้คนคนอื่นมากที่เขามาเที่ยวในวันสงกรานต์เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย พวกเราเองก็รอที่จะได้มา festival สงกรานต์แล้วก็ได้มางานสงกรานต์ซึ่งปีนี้จัดเต็มทุกวันเลย
อืม
ได้พักหนึ่งวัน